สวัสดีครับ เย็นนี้ เราจะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการแล้วก็ ข้าวเหนียวมูลนะครับข้าวเหนียวมูล มะม่วง น้ำดอกไม้นะครับ อันนี้น้ำดอกไม้นี่เราเพิ่งไปซื้อมาจากตลาด สดๆใหม่ๆนะครับ กิโลละยี่สิบ สองกิโลเขาลดให้ สามสิบบาทครับสองกิโลสามสิบ โลเดียวยี่สิบ สองโลสามสิบครับก็เลยเอามาสองกิโล เดี๋ยวเราจะมา แนะนำวิธีการ ปอก เปลือกมะม่วงนะครับ เมื่อเราได้มะม่วงมานะครับ วิธีการทำอันดับแรก ปอกอย่างไรนะครับให้มันได้เนื้อได้ คือไม่ต้องคือเราจะไม่ใช้เขียงนะครับเราจะเราจะปอกด้วยมือกันเลยนะครับ เทคนิคในการปอกนะครับ มันจะมีส่วนที่เสียแล้วก็เฉือนออกนะครับ นี่นะครับพอเราได้พอเราได้มะม่วงน้ำดอกไม้มาแบบนี้ นะครับ เราได้มาแบบนี้เราก็ใช้ปลายมีดนะครับกรีดเลยนะครับกรีด เนี่ยนะครับนำร่องทางยาวนะครับแล้วก็ทางขวาง หั่นเป็นแบบลูกเต๋านะครับ ลักษณะแบบนี้ได้แล้วครับนี่นะครับ ไม่หลุดไม่ร่วง นะครับ <laughs> บางชิ้นก็หลุดลง นะครับพอได้พอเราได้แบบนี้เราก็ พร้อมพร้อมรับประทานนะครับเราก็ เตรียมไว้ ชิ้นนี้ไม่มีรอยเสียนะครับแล้วก็ กรีดเลยนะครับ มันสามารถใช้ช้อนตักกินได้เลยนะครับโดยที่ เราไม่ต้องเอาออกจากเปลือกเลยนะครับ ใช้ช้อนตักได้เลย นี่นะครับ แหวก แบบนี้นะครับ จะเป็นเป็นร่อง ลองทำดูนะครับ วิธีการง่ายๆนะครับโดยที่ โดยที่เราแบบว่าไม่ต้องไปปอกเปลือกปอกอะไรเราแค่เฉือนเฉยๆครับแค่เฉือนเฉือนแบบนี้ แล้วก็ ใช้มีดกรีดเลยนะครับ กรีดเป็นลูกเต๋าครับเป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้แหวบ <laughs> อย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เวลากินเราก็ใช้ช้อนตักได้เลยนะครับ แวบ <laughs> ชอบตรงนี้แหละครับ ชอบตรงนี้ เวลา เวลาที่เราแบบ ทำเสร็จแวบออกมาอย่างเงี้ยครับ เอาใช้ช้อนตักกินได้เลยนะครับ ข้าวเหนียวมูลนี่ก็ มี มีส่วนผสมของหัวกะทินิดนึงนะครับ หัวกะทิเอาราดใส่กับข้าวนะครับ อ่า เสร็จละ แวบ <laughs> อย่างนี้เลยนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลมะม่วงนะครับ มะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้ มันก็เหมาะสำหรับทำข้าวเหนียวมูลนะครับ อร่อย นะครับ แวบ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็ใช้ช้อนตักกินได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเอาออกจากเปลือกเลยนะครับ เราช้อนตักตักตัก มันก็สะดวกดีนะครับ ลองไปทำดูนะครับ วันนี้เราได้มาสองกิโล กิโลยี่สิบบาท ซื้อสองโล เขาให้สามสิบบาทนะครับ ก็ถือว่า มันงอมแล้วนะครับ บางลูกมันก็ไม่สวย เขาก็เลยลดราคาพิเศษนะครับ ปกติโลตั้งสามสิบบาทนะครับ ลูกที่มันสวยๆโลสามสิบครับ ชุดนี้จะเป็นชุดที่แบบว่าแม่ค้าเขาลดพิเศษ เนื้อก็สวยอยู่นะครับ มันงอมมันงอม นี่แบบนี้นะครับ โลยี่สิบสองโลสามสิบครับ สวยๆ น่ากินไหมครับ หวานหอมอร่อย วิธีการทำแบบนี้เราไม่ต้องเอาออกจากเปลือกนะครับ ใช้ช้อนตักกินได้เลย พูดไปน้ำลายหก <laughs> อยากจะกินแล้วครับ นี่นะครับ สมมติว่าถ้าถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ใช้มีดกรีดนะครับ มันมันก็ตักได้แต่ว่ามันมันไม่ มันไม่สะดวกนะครับ เราก็ช่วยโดยการใช้มีดกรีดนะครับ แหวบอย่างนี้นะครับ <laughs> เห็นไหมครับ เนื้อ เนื้อหวานหวานอร่อยอร่อยนะครับ เนื้อหวานหวานอร่อยอร่อย มะม่วงน้ำดอกไม้นะครับกำลังงอมเลยครับ ดูลูกนี้กันต่อนะครับ ลูกนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกนะครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาออกจากเปลือก เราก็ใช้ช้อนตักได้เลยนะครับ เราก็ใช้แค่มีด กรีดแบบนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ มันจะสะดวก เนื้อก็หอมหวานอร่อย น่าลิ้มลอง <laughs> นะครับ ใช้ช้อนตักเนี่ยตักตัก นะครับ พอกินเสร็จมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แว็กนี่นะครับ แบบนี้เลยเนื้อ เนื้อฉ่ำๆเวลากินก็ใช้ช้อนตักนะครับ ใช้ช้อนตักมันจะสะดวกมากเลยนะครับ มันจะสะดวกในการรับประทาน พร้อมกับข้าวเหนียวมูลนะครับ พร้อมกับเพียงข้าวเหนียวมูล วันนี้เราได้มาสองกิโลนะครับ น้ำดอกไม้ เยอะเลยนะครับ ลูกสวยๆ โลละยี่สิบครับ สองโลสามสิบ กินเต็มที่เลยวันนี้ <laughs> เออ เนื้อนี่ไม่ค่อยสวยนะครับ เนื้อนี่มันงอม เนื้อนี่ก็ไม่ค่อยสวยนะ ปกติเขาขายกันนะครับ ลูกสวยๆ โล โลสามสิบบาทนะครับ อ่า ก็ยังได้อยู่นะครับ ลูกสวยๆ โลสามสิบนะครับ ที่ตลาด อ่าก็ยังได้อยู่นะครับลูกนี้งอมมากเลย ทั้งงอมทั้งหอมทั้งหวานเลยนะครับลูกนี้ เราก็ใช้ช้อนตักครับตักตามตามนี้เลยถ้าเกิดว่าเราเราไม่ทำเป็นร่องๆแบบนี้นะครับมันก็ตักได้แต่ว่ามันก็ อาจจะอาจจะอันนั้นหน่อยอาจจะลำบากหน่อยนะครับ ที่เราบอกก็เพื่อให้ เพื่อให้สะดวกในการรับประทานนะครับแล้วก็เป็นสีสันในการ ในการแบบก่อนที่จะ กินนะครับให้มีสีสัน ให้สวยงามก็ว่าได้ครับ แวบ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 อ่าเห็นไหมครับเนื้อดีนะครับ เนื้อหอมหวาน สุดท้ายแล้วนะครับเนี่ยครับลูกสุดท้ายแล้ว ลูกสุดท้ายแล้วอันนี้ อย่างนี้เลยนะครับ ลูกสุดท้ายแล้ว ล้างมือก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง มาแล้วพร้อมแล้วครับทีนี้ ช้อน <laughs> อันดับแรกนะครับเดี๋ยวเรา เราจะ เอาข้าวเหนียวมาใส่ในจานเล็กก่อน นี่นะครับข้าวเหนียว ข้าวเหนียวมูน ข้าวเหนียวมูนที่มีส่วนผสมของหัวกะทิน้ำตาลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ หอมเลยครับหอมอร่อย <laughs> อร่อยแน่ๆ ให้ดู เต็มจานเลยครับ <laughs> เต็มจานเลยนะ เราก็จะเอากะทินะครับหัวหัวกะทิที่ได้เนี่ยมาราดกับข้าวเหนียวมูนนะครับ นี่นะครับ ราดลงไปเลย ราดให้ชุ่มนะครับ ส่วนมะม่วงนะครับ มะม่วงก็เนี่ยนะครับ ซึ่งเราซึ่งเราก็ทำเป็น ทำเป็นร่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราใช้มีด เนี่ยนะครับใช้มีดกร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 ีดนะครับ ใครดูไม่ทันก็ดูย้อนหลังเอานะครับ <laughs> นี่นะครับ แล้วก็พร้อมทานได้เลยนะครับ มันจะจะตักง่ายครับเวลาตักอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ เนี่ยครับตัก ตักออกมาเป็นชิ้นๆทานง่ายเลย หวานครับ <laughs> ชุดเนี้ยงอมมากเลยนะครับ คือ มันมีอยู่สองแบบ แบบแบบที่ลูกสวย เขาขายเขาขายโลละสามสิบนะครับ แต่ชุดเนี้ยงอมเขาขายโลยี่สิบ สองโลเขาให้สามสิบบาทก็เลยเอามาสองกิโลเลยนะครับ กินให้ ชื่นใจไปเลยสองอย่างเลยนะครับ เวลาตักก็ตักง่ายๆครับ เราก็เซาะเซาะเซาะไปอย่างเงี้ยนะครับ ตักขึ้นมา หรือเราจะเอาเนื้อมะม่วงโรยใส่ที่ข้าวเลยก็ได้นะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ตักกินได้เลย ป้อนครับป้อน <laughs> กินด้วยกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูนะครับ ว่ารสชาติ มะม่วง ข้าวเหนียวมูลวันนี้รสชาติหอมหวานอย่างไรนะครับ อืมมันครับ อร่อยอร่อย คือมะม่วง สุกเต็มที่ งอมเต็มที่ แล้วก็มีรสชาติหวานนะครับ พอเจอข้าว ที่มีกะทิมีความมันนะครับ แล้วก็หอมหวาน เข้ากันเข้ากัน <laughs> อืม อร่อยครับอร่อย อืม อืม เต็มเลยนะครับ <laughs> เยอะเลยมะม่วงวันนี้ อร่อยมากเลยครับ กินต่อไม่รอแล้วนะครับ <laughs> นี่นะครับ วิธีการ ปอกมะม่วงนะครับปอกมะม่วง แล้วก็เฉือนเนื้อมะม่วงให้มันเป็นแฉกๆนะครับ ง่ายต่อการรับประทาน เวลาเวลาช้อนตักก็ตักง่ายนะครับ นี่นะครับ มันก็ ผสมกินได้เลยนะครับ หรือหรือถ้าหรือถ้าเราไม่อยากจะผสมใส่เราก็ตัก ตักจาก ตักจากเปลือกเขาได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเอาเปลือกออกนะครับ เนี่ยตักแบบเนี้ย อย่างเงี้ยตักง่ายๆเลย นี่ก็ได้ครับ แต่กินชอบชอบแบบว่าเอาเนื้อเนื้อมะม่วงใส่ในนี้นะครับ เอาเนื้อมะม่วงผสมใส่กับ หัวกะทินะครับ นี่จะได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ กินกับข้าวเหนียวคำต่อคำนะครับ <laughs> นี่ อร่อยทุกคำเลย ข้าว ข้าวเย็นยังไม่กินนะครับ กินกินขนมหวานนั่นแล้ว นี่นะครับ คำโตๆอร่อยอร่อย พรุ่งนี้ทำงานแล้วก็ไม่ได้กินแล้ว ไม่มีเวลาเล่น อืมอร่อยอร่อยครับ อ่าครับ ป้อนครับป้อน <laughs> น้ำดอกไม้ ข้าวเหนียวมูลราดด้วย หัวกะทิ มันมัน มะม่วงชุดนี้งอมหวานอร่อยมากเลยนะครับ กินเผื่อเพื่อนๆนะครับ ไม่มีความเปรี้ยวเลยนะครับ หวานอย่างเดียวเลย เขาสุกเต็มที่มะม่วงน้ำดอกไม้นี่มันจะหวานอร่อยนะครับ นี่นะครับคำโตโต อร่อยอร่อย กินแต่มะม่วงอย่างเดียวเลยวันนี้ ฤดูกาลมะม่วง แล้วเพื่อนๆล่ะกินหรือยังครับ มะม่วงเยอะนะครับช่วงนี้ ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครมีมะม่วงเยอะๆนะครับ สามารถเอาไปนี่ได้ เอาเนื้อของมะม่วงเนี่ยนะครับ เอาไป ทำตากแดดนะครับเป็นมะม่วงมะม่วงตากแดดมะม่วงเขาเรียกมะม่วงแผ่น ไปเอาไปอ่าเอาไปเคี่ยวในกระทะนะครับเคี่ยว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 เอาแต่เนื้อเอาแต่เนื้อของเขานะครับ เอาไปบีบใส่กระทะ แล้วก็เคี่ยว เคี่ยวไปเรื่อยๆจนแห้งครับ ถ้าถ้าใครชอบหวานหน่อยก็เติมน้ำตาลเติมเกลือนิดนึงใส่เข้าไป ก็จะ ก็จะเคี่ยวจนมันมันได้ที่ครับแล้วก็เอาไป เอาไปใส่มันจะมีสองแบบนะครับ วัสดุของเขาที่ที่ที่เห็นทำนะครับก็จะมี พวกพลาสติก พลาสติกแข็งๆนะครับ แล้วก็ ใบตองนะครับใบตอง เอาเอาเนื้อมะม่วงที่เราเคี่ยวเสร็จเนี่ย ไป เคี่ยวจนจนแบบแห้งเลยนะครับแล้วก็เอาไป เอาตักตักแล้วแต่เราจะทำเป็นชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กนะครับ ปาดปาดปาดใช่ไหมครับแล้วก็เกลี่ยให้มันบางๆตากแดดไว้จนแห้ง พอแห้งเสร็จแล้วก็มันจะเป็นแผ่นนะครับ เขาเรียกมะม่วงแผ่นนะครับมะม่วงแผ่น ก็เป็นวิธีหนึ่งถ้าถ้าบ้านใครที่มีมะม่วงดกๆเยอะๆนะครับ กินไม่ทัน ก็สามารถเอาไป ทำเป็นมะม่วงแผ่นได้นะครับ โอเคครับก็ จบมะม่วงน้ำดอกไม้ วันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ พร้อมกับข้าวเหนียวมูล อร่อยอร่อยกินเผื่อทุกคนนะครับ สวัสดีครับ